เลือกช็อปกันได้โดยที่ไม่ต้องไปง้อพรีออเดอร์ไม่ต้องไปบินไปต่างประเทศแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ที่แบบหอมมากทุกคนวิธีการใช้นะคะเราก็จะแปะลงไปที่ผิวใต้ดวงตาแบบนี้นะคะ แล้วแผ่นเขาอะมันจะมีความแบบหนานุ่มมากๆนะคะ แล้วตัวเซรั่มก็คืออัดมาค่อนข้างแน่นเลยนะแล้วเนื้อเบามากทุกคนเหมือนมันจะซึมเข้าไปเลยนะคะ packaging เขาแบบไฮโซมากทุกคน ก็นี่เลยนะคะก็จะเป็น Product ทั้งหมดนะคะที่ได้มาจาก FIRSTER นะคะ ซึ่งบอกเลยว่าแต่ก่อนนะเราจะต้องแบบไป pre-order ต้องบินไปซื้ออะไรอย่างนี้นะคะ ที่แบบเป็นแบรนด์ดังๆ ที่หายากในไทยนะคะ ทุกวันนี้นะคะ ไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่า FIRSTER นะคะเขาคัดมานะคะ เป็น 10 Exclusive Brands นะคะที่มาครบทั้ง Product Line Up เลยนะคะ ให้ทุกคนเลือกช็อปกันได้โดยที่ไม่ต้องไปง้อ pre-order ไม่ต้องไปบินไปต่างประเทศแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะตัวแรกนะคะกับ Verso Skincare นะคะ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ Exclusive นะคะ เฉพาะที่ FIRSTER กันเลยนะคะ ทุกคนเป็นแบรนด์ดังมากๆเลยนะ ตัวที่ขวัญได้มาลองให้ทุกคนดูกันนะคะ จะเป็นตัว Super Eye Serum ค่ะนี่ จริงๆแล้วเขามีอีกหลายตัวมากเลยนะ และเขาบอกว่าตัวเนี้ย Super Eye Serum with Retinol เองนะคะ คือหมายความว่าเป็น Retinol นะคะที่ประสิทธิภาพเนี่ยสูงกว่า Retinol อื่นๆถึง 8 เท่าเลยนะคะ แต่ว่าอ่อนโยนกว่า เนื้อเขาจะแบบแต่งตัวเป็นน้ำๆเลยทุกคนแล้วแบบใช้ง่ายมากนะคะ มีกลิ่นแบบอ่อนๆนิดนึงนะ แล้วก็ซึมไวนะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื้นได้ค่อนข้างนานเลยนะ จากที่ขวัญลองใช้ดูนะคะ คือน่าสนใจมาก แบรนด์เนี้ยคือมีหลายอย่างที่แบบน่าสนใจเหมาะกับคนที่แบบมีสภาพผิวแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายแบบนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะคะสำหรับ Verso Skincare ค่ะแบรนด์ต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ Exclusive เหมือนกันนะคะ ก็คือ Woods นะคะ Copenhagen นั่นเอง ตัวนี้นะคะจะเป็น Intense Hyaluronic Acid Mask นะคะ ที่เขาเคลมว่ามันมี Hyaluronic Acid เนี่ยเข้มข้นมากๆนะคะ หน้าตาของเขาก็แบบสวยมากเลยดู packaging ของเขานะคะมินิมอลมากนะคะ เวลาที่เราแบบบีบออกมาเนี่ย มันก็จะเป็นเหมือนเจลใสๆค่ะทุกคนแบบนี้นี่ คือขวัญชอบหลอดแบบนี้มากเลยนะ หลอดมันแบบสวยมากเลยนะคะที่เราใช้นะคะ ก็บีบออกมาเกลี่ยให้กับทั่วผิวหน้าแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยเหมือนเติมเต็มความชุ่มชื้นเหมือน boost ความชุ่มชื้นให้ผิวไปเลยนะคะ ตัวนี้กลิ่นเป็นเหมือนแบบคล้ายๆแตงกวานะคะ กลิ่นผ่อนคลายเย็นๆสบายผิวนะคะ เวลาที่เราทาไปแล้ว เราก็รอสักประมาณ 5-10 นาทีนะคะ เพื่อให้มันซึมเข้าไปหลังจากนั้นอะเราสามารถทาสกินแคร์อื่นๆต่อได้หรือจะแต่งหน้าต่อไปเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้คือชุ่มชื้นมากแล้วเนื้อเขาแบบเนียนนุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับแบรนด์ Woods Copenhagen ค่ะต่อไปนะคะเป็นแบรนด์ที่ขวัญแบบตื่นเต้นมากที่เขามาขายในไทยนะคะ เพราะว่าขวัญชอบกิ๊บติดผมเขามากเลยนะคะ นั่นก็คือ Balmain Paris นะคะ Hair Couture นะคะ ตัวนี้เป็น Silk Perfume นะคะสำหรับฉีดผมนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ที่แบบหอมมาก ทุกคนอยากให้ทุกคนไปลองดมมากๆเลยนะคะ ฉีดแล้วอะผมจะนุ่มลื่นมากๆนะคะ เนื่องจากว่าตัวนี้เขามี Argan Oil บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ Silk Protein นะคะ ที่จะช่วยทำให้ผมของเราเนี่ยนุ่มนะคะวิธีการใช้นะคะ คือเราก็สามารถนะคะฉีดลงไปบนผมแบบนี้ได้เลยนี่ แล้วคือ หอมมากจริงๆอะแล้วมันทำให้ผมแบบนุ่มลื่นด้วยนะคะ ขวัญมองว่าตัวนี้เอาไว้ฉีดหลังม้วนผมก็ได้ ฉีดก่อนม้วนผมก็ได้นะคะ หรือว่าจะฉีดตอนที่ผมเรารู้สึกว่าแบบมีกลิ่นไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบฉีดแบบช่วยดับกลิ่นได้นะคะ หลังจากที่เราฉีดแล้วก็แบบสางๆผมนิดนึง หอมมากจริงทุกคน ขวัญอะชอบอันนี้มากเลยนะ ไปลองดูนะคะอีกแบรนด์หนึ่งนะคะที่ขวัญอยากจะลองมานานมากๆแล้วแต่ไม่เคยได้ลองเลยนะคะ ก็คือ 111 Skin นะคะ ตัวนี้เป็น booster วิตามินซีนะคะ ที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะ นี่ขวดเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ หน้าตาของเขานะคะ วิธีการใช้นะคะ ขวัญว่าสามารถใช้ได้แบบเช้าเย็นเลยนะทุกคน เนื้อเขาจะแบบอุ้ยเหลวมากเฮ้ยเหลวมาก แล้วเนื้อเบามากทุกคน เหมือนมันจะซึมเข้าไปเลยนะคะ ไม่ค่อยมีกลิ่นมากนะ คือดีมากๆเลยแหละ เนื้อดีมากๆเลยนะคะ ส่วนผสมของเขาก็จะเด่นในเรื่องวิตามินซีช่วยให้ผิวกระจ่างใส ใครที่แบบอยากจะผิวกระจ่างใสต้านอนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไปลองได้นะคะที่ FIRSTER นะคะสำหรับ 111 Skin ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่มีชื่อว่าบูติจัวนะคะ มี Light Eye Patch นะคะ คือเป็นมาร์คใต้ตาค่ะทุกคน พอจะแกะให้ทุกคนดูกล่องเขาสวยมากเลยนะ ดูดิ กล่องสวยมาก นี่พอแกะออกมานะคะ packaging เขาแบบว่าไฮโซมาก รู้สึกว่าอันนี้จะเป็นแบรนด์เกาหลีนะคะ เป็น hydro patch นะคะ ที่จะ infuse นะคะด้วยตัวLotus Extract นะคะ แล้วก็ตัว Alpha Me Light นะคะ นี่หน้าตาเขาจะเป็นตัวนี้นะคะเขาจะเป็น hydrogel patch นะคะ ที่อุดมไปด้วยสารบำรุงต่างๆจากธรรมชาตินะคะ โดยที่เขาก็จะเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นใต้ตากระจ่างใสนะคะ หน้าตาเขาจะเป็นอย่างนี้ วิธีการใช้นะคะ เราก็จะแปะลงไปที่ผิวใต้ดวงตาแบบนี้นะคะ เนื้อเขาจะฉ่ำมากเลยนะปะ ตัว hydrogel เนี่ยข้อดีคือมันก็จะชุ่มชื้นยาวนานโดยที่ไม่ทำให้ใต้ตาของเราเนี่ยเป็นรอยเหี่ยวย่นไม่เหมือนแบบตัวแผ่นชีตมาสก์อื่นๆนะคะ แล้วก็ยังทำให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมันอยู่ได้ยาวนานแปะได้นานมากขึ้นด้วยนะคะ ตัวนี้เราก็แปะในวันที่แบบตาล้าๆเหนื่อยๆจากการทำงานก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้นะคะก็คือ Evidence de Beauté นะคะ เป็น Le Mask Special นะคะ เป็นตัวที่เขาอะเคลมว่าแบบดีมากสำหรับทุกสภาพผิวเลย ให้ความชุ่มชื้นกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ anti aging นะคะ packaging เขาแบบ ไฮโซมากทุกคนทุกคนนะไม่เคยลองใช้แบรนด์นี้เลยนะ แต่ได้ยินชื่อเสียงเรียงนามเขาอะมันนานมากๆ เขาเคลมว่าแบบมันจะช่วยแบบในเรื่องความชุ่มชื้นใช่ป่ะ แล้วคือขวัญนะรู้สึกว่าตัวเนี้ยเนื้อเขาอะมีความนุ่มนุ่มแบบไฮโซมากอะแล้วกลิ่นคือดีมากนะคะ หน้าตาของเขาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาลองปาดเนื้อให้ทุกคนดูแบบเนื้อเนียนมาก เนียนมากนะ เนี่ยเราปาดลงไปใช่ปะเนื้อมันจะมีความลื่นเหมือนแบบเหมือนแพรไหมเลยอะคือเข้าใจเลยว่าแบบสกินแคร์แบบแนวแนวเนี้ยทำไมเขาถึงแบบทำเนื้อมาดีมากเนาะ แล้วคือกลิ่นอะหอมมาก หอมแบบไฮโซหอมคุณหนูโดยที่แบบกลิ่นมันไม่ intense เกินนะคะ เวลาที่เราปาดลงไปบนผิวก็รู้สึกว่ามันจะไม่ทำให้เรารู้สึกเวียนหัวนะ ขวัญลองดูแล้วพอทาลงบนหลังมืออย่างเงี้ยแล้วเราเช็ดออกทิ้งไว้สักประมาณ 30 นาทีก็ยังได้นะแล้วพอเช็ดออกอะผิวอะมันจะนุ่มมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ขวัญมองว่าใช้ทุกสภาพผิวเลยนะ ตัวนี้ตอนแรกคิดว่าแบบเฮ้ยมันจะหนักไปหรือเปล่าสำหรับผิวมัน แต่ขวัญมองว่าใช้ได้นะ เนื้อพอเกลี่ยลงไปแล้วอะมันไม่ได้แบบหนาหนักขนาดนั้นนะคะ ต่อไปนะคะเป็น sheet mask ที่มาใน packaging แบบนี้ ตอนแรกขวัญเฮ้ยทำไม sheet mask ถึงมาในรูปแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือโดจินบีนะคะ เป็นมาสก์โสมเกาหลีที่โด่งดังมากๆเลยนะเขาจะเด่นเรื่องใช้โสมเป็นส่วนผสมนะคะ ซองเขาหน้าตาแบบนี้ทุกคน อันนี้คือ sheet mask ที่เอาไว้แปะแบบทั่วหน้านะคะ โดยสูตรที่ขวัญได้มานะคะ จะเป็น Red Ginseng Mask Stick นะคะ สูตร Brightening นะคะ วิธีการใช้นะคะ คือเราก็จะ peel ตรงนี้ออกนะคะ แล้วเราก็เอาออกมาเนี่ยเห็นปะ ฟึบดึงออกมาปุ๊บมันก็จะมีตัว sheet mask นะคะอยู่ด้านในนะคะ ตัวนี้จะช่วยยับยั้งการผลิตเม็ดสีนะคะ ให้ผิวเนี่ยกระจ่างใสใครมีรอยดำจากสิวนะคะ หรือว่าแบบจุดด่างดำต่างๆ อะไรเงี้ยที่เป็นรอยแผลเป็นใด ๆ ก็คือสามารถใช้ได้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะเคลียร์ไว้ทุกคนดูแผ่นมาสก์เขาแบบนุ่มมากนะนี่ดูดิเห็นปะเป็นอย่างนี้เลยแล้วเราก็แปะลงไปบน sheet mask ปกติเลยนะคะ แล้วแผ่นเขาอะมันจะมีความแบบหนานุ่มมากๆนะคะ แล้วตัวเซรั่มก็คืออัดมาค่อนข้างแน่นเลยนะ อัดมาค่อนข้างเยอะนะคะ ในซองคือมีอีกเยอะเลยนะ ก็แปะทิ้งไว้ 10-15 นาทีนะคะ เขากลิ่นหอมอ่อนๆเลยนะ ใครที่อยากได้มาสก์นะคะ เรื่องผิวกระจ่างใส brightening นะคะ ก็มาลองอันนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ Luxus นะคะ Lifter Elixir นะคะ เป็นแบรนด์ที่ขวัญเคยลองใช้บางตัวของเขาแล้วนะแล้วคือส่วนผสมเขาว่าเด่นในทุกๆตัวเลยนะคะ ตัวเนี้ยเขาก็จะเด่นในเรื่องของ Ultimate Lifting Toning นะคะ คือจะช่วยในเรื่องของผิวยกกระชับนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนนะคะ ที่สำคัญตัวเนี้ยมีส่วนผสมที่ช่วยลดแบคทีเรียได้ด้วยนะ นี่หน้าตา packaging นะคะของเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อเซรั่มสีแบบม่วงๆตุ่นๆนิดนึงนะทุกคน คือเวลาที่เราทาเนี่ยเราสามารถทาได้แบบเช้าเย็นเลยนะคะ แล้วก็บีบใส่มือแบบนี้นะคะ เนื้อมันจะมีความเป็น emulsion นิดนึงนะ ส่วนผสมขวัญว่าอ่อนโยนเลยนะคะ สามารถใช้ทุกสภาพผิว แล้วเนื้อเขาอะเบาลื่นมาก เป็นเซรั่มที่แบบเนื้อดีมาก ไม่ต้องกังวลว่าแบบทาแล้วแบบจะเหนอะหนะหรืออุดตันผิวเลยนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเบามากจริง ๆนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวด้วยตัวเนี้ยก็คือเหมาะเลยนะคะสำหรับ Luxus นะคะ Lifter Elixir นะคะ ไปหามาลองกันได้นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจนะคะแบรนด์ต่างๆที่ขวัญพูดถึงไปแล้วจริงๆอ่ะเขามีหลากหลายแบรนด์มากๆเลยนะคะ ทั้งแบรนด์ที่เป็น Exclusive นะคะแล้วก็แบรนด์ที่แบบว่าเฮ้ยได้เห็นแล้วแบบว้าวมากนะมีแบรนด์ไทยมีแบรนด์ต่างประเทศหลายประเทศเลยนะคะ รวบรวมมาที่ FIRSTER นะทุกคนก็สามารถไปช็อปกันได้ที่ FIRSTER นะคะ ตอนนี้เขามี 2 สาขานะคะ นั่นก็คือ The King Power มหานครนะคะ แล้วก็สยามสแควร์ซอย 7 นะคะ หรือถ้าเกิดใครที่ไม่สะดวกนะคะ ไปช็อปที่ร้านนะคะ เขาก็มีแอปพลิเคชันของเขาเหมือนกันนะคะสำหรับ FIRSTER Beauty นะคะ ก็คือทุกคนแบบกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็เลือกซื้อของได้เลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะมันก็ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้ ว่างๆเนี่ยขวัญจะแวะไปเยี่ยมชมที่สาขาสยามสแควร์เหมือนกันได้ข่าวว่าแบบยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะ แล้วก็มีของอีกหลายอย่างเลยที่ขวัญเล็งไว้ว่าอยากจะไปซื้อนะคะ เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ